ได้หมดเลยจะรู้แจ้งเห็นจริงหมดเลยนะคะเพราะนั้น ตรงนี้เนี่ยใช้ประโยชน์อะไรนะคะอันนี้ถ้าใครมีไว้ครอบครองเนี่ยก็จะทำให้ดึงดูดพลังที่ดีมานะคะแล้วก็จะทำให้เกิดธาตุรู้เพราะเขาจะดึงดูดพลังปราณพลังมโนธาตุมาพลังปราณก็จะช่วยเยียวยารักษาร่างกายฟื้นฟูร่างกายส่วนมโนธาตุก็จะฟื้นฟูจิตใจนะคะก็คือธาตุรู้เนี่ยจะทำให้เราฉลาดขึ้นเราจะรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งที่ไม่เคยรู้สังเกตว่าคนที่มาร่วมงานกับเราเนี่ยบางคนที่ มีสิ่งที่บังตาบังหูบังใจมาแต่พอมาร่วมพิธีแล้วทุกสิ่งจะถูกเปิดหมดนะคะอันนี้เนี่ยอาจารย์จะเอาไว้ในรถประจำใส่ในรถไว้ก็ทำให้รถเราเนี่ยไม่ประสบอุบัติเหตุทำให้แคล้วคลาดนะคะแล้วก็เวลานั่งสมาธิเนี่ยอาจารย์จะใช้ เอาวางไว้ข้างหน้า นะคะชุดหนึ่งแล้วก็วางไว้ข้างหลังหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะทำให้ทำสมาธิได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็จะเอาวางไว้ตามห้องต่างๆของบ้านห้องทำงานห้องนอนหัวท้ายที่นอนจะทำให้นอนหลับสนิทหลับสบายไม่มีอะไรมารบกวน นะคะแต่อาจารย์เอา9สีเลยเพราะว่าพลังจะรวมเยอะที่สุดเลย9สีเนี่ยนะคะ
แฟนรายการอาจารย์โทรมาถามหนูว่า ต้องการน้ำพีระมิดได้ที่ไหนต้องการแท่นแกนพีระมิดได้ที่ไหน ทำมาจากได้ที่ไหน
ต้องการน้ำพีระมิด ต้องการน้ำพีระมิดแท่งแกนพีระมิดมาที่นี่น้ำเนี่ยดื่มฟรีแต่แท่งแกนให้ทำบุญสฟิงก์ก็ให้ทำบุญ
ทำมาจากแล้วนะ
อ๋อธรรมจักรโอ้ธรรมจักรเนี่ยอาจารย์เอาไปใส่ในยอดของพีระมิดด้วยนะเพราะธรรมจักรนี่จะคุ้มครองป้องกันอันตรายกระทั่งคุณไสยอะไรได้เลยนะคะแล้วก็จะทำให้เกิดพลังก็จองได้ที่นี่แหละค่ะมาที่นี่ได้ทุกอย่าง <laughs> เส้นทางการเดินทางให้ติดต่อคุณวิภาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาเลื่อยมีมีดเอามีดจอบเสียมถ้ามีรถมาด้วยก็เอาติด
ใช
ท้ายรถมาด้วยก็ดีฮะ
่ ค่ะ ทำสมาธิได้ดี
ตั้งแต่ได้นี้มาก็สบายจริงๆนะทุกคนทุกคนนะคะก็ว่าก็อันนี้มีความจริงที่เราให้ฟัง
ค่ะ
ก็พอมีกำลังที่เดินจริงๆแต่ตอนนั้นนอน ICU บำรุงราษฎร์เจอ หมอเขาเจอหน้าเขาบอกว่าไม่คิดว่าจะมีวันนี้อีก <laughs> อย่างนั้นจริงๆนะเพราะ
แล้วหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อต้องฟอกไต ใช่ไหมคะ
เขาว่าอย่างนั้นแหละเขาว่าอย่างนั้นแล้วเขาไปตรวจดูทุกวันนี้เขาก็ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องฟ้องแล้วเขาว่า
ก็เนี่ยพอหลวงพ่อบอกว่าจะฟอกไตนี่บอกว่าหลวงพ่อจะไม่ต้องฟอกหลังจากที่สร้างบ้านพีระมิดมาเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยไม่อยากจะพูดตอนแรก
ค่ะ
เราจะยังขัดสนแบบว่าคือชักหน้า
ไม่ถึงหลัง
ไม่ถึงหลังอยู่ แต่ปรากฏว่าพอสร้างพีระมิดนะไม่ต้องพูดถึงอำนาจของพลังเบื้องบนเลยเพราะว่า
ค่ะ
พูดแล้วขนลุกนะ เพราะว่า เราจะ จะไม่มีปัญหาเรื่องเงิน
ทุกอย่างจะไหลเข้ามา
ใช่ทุกอย่างจะไหล
ตามที่อาจารย์พูดในทีวีอาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ ที่มันตรงกันอยากมามากเลยแล้วก็อยาก ทำไมคนไม่รู้ตรงนี้
ค่ะ
ทุกคนน่าจะรู้ถ้ารู้เราจะไม่เดือดร้อนเลยแล้วเราจะมีความสุขสุขข้างในนะคะมันจะสุขขนลุกนะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ขนลุกขนหัวลุกนะเนี่ย ลุกอยู่ตลอดเวลาที่พูดนะเพราะว่าข้างบนท่านจะอวยพรสูงมากเลยสูงมากเลย
สัมผัสพลัง ใช่ค่ะใช่
เราก้าว
นี่นะค่ะ
เข้ามาก็โอเคอาจารย์
ใช่ค่ะในนี้มีแต่พลังที่ดี
สุดยอดสุดยอดมากเลย
ดร.อาจองค์ท่านบอกว่า มนุษย์ทุกวันนี้ที่ไม่ค่อยมีความสุขเพราะว่าถ้าหลังคาแปลกๆเนี่ยคนที่อยู่ในบ้านนี้จะมีแต่ทุกโศกโรคภัยแล้วก็เงินทองจะไม่ค่อยมีจะขัดสนยากจน
อาจารย์แต่ก่อนหนูมีเงินเยอะนะตอนนี้หนูมีเดือนชนเดือน
เพราะอะไรมันไปกับคำด่าหมดน่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์
นั่นแหละอาจารย์บอกคนไว้หมดแล้วเอาน้ำมาอีกแล้ว
ค่ะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ลูกชายไม่สบายเลย จะมารบกวน เขา
เป็นอะไรคะ
เป็นไข้อะค่ะ
เป็นไข้
เป็นเหมือนพ่อเขาเอง
เป็นไข้ยังไงลูกไหนหนูมานั่งคุยซิ เหยียบมานะไม่เป็นไรนั่งได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้
หรอ
บิ๊กเป็นอะไรลูกไหนหนูเล่าเองสิ
ไม่สบายเฉยๆ
ไม่สบายเฉยๆ
เป็นไข้เจ็บคอ
แล้วทำไมถึงคิดว่าอาจารย์จะช่วยเขาล่ะคะ
ก็ คุณพ่อเขาหาย
หายแล้วเหรอ
ก็ไม่เคยเป็นเลยนะคะตั้งแต่นั้น
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วนะครับ
ฟ้าทลายโจรขอ
ฟ้าทลายโจรได้ไปกี่เม็ดคะ
ทั้งหมด4 เม็ดอะค่ะเขาให้ค่ะ
ได้ไป 4 เม็ดวันนี้ได้เยอะนะธรรมดาเข้าได้กันเม็ดเดียว
ก็เขียนไปมัน
บรรยายยืดยาวเลยใช่ไหม
ไม่ได้มันยืดอะค่ะขอไม่ค่อยเขียนจดหมายไม่เก่งเท่าไหร่ก็เขียนไปว่าเขาคือเป็นหนักมากเขาเป็นแต่ละครั้งเนี่ย7
สองคน
วัน
เป็นอะไรล่ะคะ
ทอมซินอะค่ะเป็นทอมซิน
ทอนซิลอักเสบ
เป็นทอนซิลอักเสบครับ
แล้วอาการเป็นไง
เป็นหนองที่ต่อมทอนซิลสองข้างจะเจ็บคอ
เจ็บคอป่ะ กลืนน้ำลาย
แล้วไข้จะขึ้นสูงมันจะเป็นไข้ครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
5 ถึง 7 วัน
ค่ะค่ะ
นะครับเราจะต้องไปฉีดยา
ต้องฉีด 3
อืม
3 เข็ม
เข็ม
แล้วหายไหมฉีดยา
ก็หายต้องทน
เมื่อก่อนหายนะครับเดี๋ยวนี้ เป็นทุกเดือน
เพราะว่ามันเริ่มดื้อไง
เริ่ม
แล้ว
ยามันคือ
ดื้อ
เป็นทีอะค่ะแล้วเป็น
เคมี
ยาไม่อยู่
ทีอาจารย์ลองคิดดูเปลี่ยนอากาศหรือเครียดหรือหนักเมื่อไหร่อดนอนเมื่อไหร่แกจะเป็นแล้วเราเนาะทรมานมากเราเห็น
เราก็ห่วงเราเห็นแล้วเราก็สงสาร
น้ำก็อาบไม่ได้เหงื่อก็เหม็นเข้าห้องแล้วเหม็น นั่งดู2 ชั่วโมงดูเลย
ตั้งใจ
ก็ดูตั้งใจเลย ก็ได้ดูแล้วเขียน
ถ้าไม่ตั้งใจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นเขาบอกแล้ว
ค่ะก็เขียนไป
เมื่อคุณไม่ให้ความสำคัญกับ สิ่งนี้สิ่งนี้ก็ไม่ให้ความสำคัญกับใครเหมือนกันฮะ
เขียนครั้งแรกขอไอ้นี่ก่อน คู่มืออ่านหนีกรรม
คู่มือหนีกรรมค่ะค่ะคราวนี้มาถึงว่าพอได้ฟ้าทลายโจรไป4 เม็ด
ก็เลยให้เขา2 เม็ด 2 เม็ดให้เขาทานคืนนั้นแล้วก็เช้า เราไปธุระกันต่อเนาะต้อง
เป็นยังไงทานไปแล้ว
ไข้ไม่มีเลยอะ
ไข้ไม่มีเลยครับ
ค่ะ
ไข้ไม่มีแล้วก็อาการอักเสบเนี่ย ก็จะทุเลาคือ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะของการเป็นหนอง การอักเสบเนี่ยมันจะเป็นเพิ่มขยายขึ้นเรื่อยๆนี่เขาก็หยุด
ค่ะ ค่ะ
งงกันเลย
จริงๆ
หยุดตั้งแต่วันแรกใช่
อะ
ไข้
ไหมคะ
ครับพาราไม่ได้ทานพารา
ค่ะ
ไม่ต้องทานพาราไม่ต้องทานยาลดไข้ไข้ไม่ขึ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเจ็บคอก็ทุเลาลงคือเขาไม่เป็นต่อ
ค่ะ ค่ะ
เขาหยุดอยู่ตรงนั้น
ไม่ตัวร้อน
แล้วรุ่งขึ้นทานอีก
ทานอีก
ค่ะ
ก็ ทานคืนแรกคืนที่สองพอวันที่สามรุ่งขึ้นวันที่สามก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือทำงานได้ต่อ แต่ตอนนี้ดีขึ้นตั้งแต่ฟังอาจารย์มาก็6
อ่า
เดือนได้มั้งคะ6 เดือนแล้วค่ะแต่โทรไปได้อาจารย์
อ๋อ
ยังไม่ขายให้
<laughs> จริงเหรอ
ค่ะแล้ว
อาจารย์พูดว่าไงอ่ะหนูพูดว่าไง
ก็ เขาไม่ได้เขาบอกว่าลองดูให้นานๆกว่านี้ก่อน
ค่ะ
คือเราโทรไป เป็นคนที่แบบโทรไปแล้วมันใจเต้นอ่ะมันคงใจมันคงแบบ
ตื่นเต้น
มันตื่นเต้นไหมคะเจออาจารย์อ่ะหลังก็โทรไปหา เจอผู้ชาย
อ่า อ๋อเจอผู้ชาย
ขอเลขที่ก่อนละเราเพราะเรารู้ข้อมูลหมดแล้วเราขอเลขที่ก่อนขอเบอร์บัญชี
อ๋อ อ่า ขอเบอร์บัญชีถ้าไม่ซักถามอะไรขอเบอร์บัญชีอะไรเขาจะ สรุปว่ารู้มาหมดแล้วก็สรุปว่าตอนนี้ก็เลยมานึกถึงว่าลูกไม่สบายที่เมื่อกี้ถามว่าทำไมอาจารย์อุบลเนี่ยไม่ใช่หมอจะมาหาแล้วมาคิดว่าจะมาช่วยใครได้เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยต้องถามที่มาก่อน
ไม่ผิดละ
<laughs> ตอนนี้ยังมีไข้อยู่เปล่าครับ
มี
แล้วหนูศรัทธาไหมที่หนูมาเนี่ย
ครับ
เคยนั่งดูด้วยกันค่ะ
นะ
ถึงดูไม่ศรัทธาก็มีให้หนูตอบว่าหนูศรัทธาไหม
ก็ศรัทธาอยู่
แล้วหนูเชื่อไหมว่าหนูจะหาย เชื่อเหรอครับแล้วหนูอยากหายวันนี้ไหม อยากหายก่อนออกไปจากตรงนี้ไหม
นะ
อยากหายเดี๋ยวหนูสวดนี่ก่อนออกเสียงก็ได้
ตั้งนะโมสามจบกัน
เอาลองออกเสียงดูสิ เอาตั้งนะโมสามจบ
เป็นค่ะ ลึกในใจสวด นะโมตัสสะภะคะวะโต
พีระมิดเสร็จไปเยอะแล้วนะครับ
เยอะเยอะเยอะค่ะ
อาจารย์สร้างทั้งหมดเท่าไหร่คะ
99 องค์
99 องค์
ค่ะ
แล้วตรงนี้เป็นอะไรครับอาจารย์ครับ
น้ำมืด
เป็นอะไร
เห็นคาถาเนี่ยไม่ได้
หรอไม่แน่ใจ
เป็นลม
เอานี่ให้แล้วถ้ามีอะไรอยู่ในตัวเขา
จริงๆเขาเมื่อคืนตัวร้อนจัดเลยนะ
หน้าซีดแล้ว
ซึ่ง
มียาดมไหม
เมื่อวานเป็นยิ่งกว่านี้อีกปุ๊บไปเลยพอเห็นประตูเมตัง
มีไปเอา จะไปเอา
หน้าซีดหน้าเขียว
ไอ้นั่นเลยครับ
ออกทางนี้ก็ได้
นอนไปเลยค่ะนอนไปเลย
นอนยาวเลยค่ะ
รัวเลย ตายแล้ว
พ่อ ขอหมอนหน่อยเห็นประตูเมตาจะเป็นลมเลย
อาจารย์หนูจะเริ่มฟันกิ่งไม้แล้วค่ะ
ค่ะไปเลยไปอ่ะเอาหมอน
หนูจะไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์
พ่อ เอามโนธาตุให้หน่อย
หูอื้อแล้วหูอื้อ
ถ้าเจออันเนี้ย จะมีอาการถ้าเขามีอะไรที่ไม่ดีอยู่ในข้างใน
ใช่ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช้ค่ะ
ไม่ต้อง
ใช้ไม่หายค่ะอันนั้น <laughs> อาจารย์รู้แล้วว่าเป็นอะไร
สงสัยเขา
มันนอนยาว
โชคดีนะที่เรา
ตัวเย็นเลย
ได้มา
เช้ากินข้าวกันก่อน
อันนี้นะ
ไม่หรอกได้คง
เขาสวดไม่ได้ค่ะถ้าคนที่มีบางสิ่งบางอย่างอยู่จะสวดไม่ได้เมื่อวานมาจากเมืองกาญ17 คนมีอยู่คนหนึ่งที่สวดไม่ได้แล้วเป็นแบบนี้
อ๋อ
ค่ะ เอามือออกลูก
ตาย